ครับสวัสดีครับโชคให้มันสุขทุกคนเด้อพี่น้องเลย
อืมอย่าลืมตัวได้พ่อ
ห่วยอย่าลืม อ่าลืมหาสามเก้าแล้วเนาะ
อืมเออเออเอาอ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอารายงานตัวโค้งสุดท้ายครับเซียนฟ้าปิ้นได้เพียงเด้องวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จะเป็นตัวไหนจะเป็นยังไง อ่า วันนี้มีคำตอบครับโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะรอฟังจากเซียนเพิ่น จะฟันตัวใดให้ รอติดตามไปพร้อมกันครับ เอาครับผม
เอองวดนี้งวดจะผ่านมาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
เอา
เออ
เอาครับผม
มันก็ธรรมดาเนาะมีเขามีหลุด
อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อเซียนฟ้าปิ้นครับ
สวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วมาแล้วใครที่รอครับผมโค้งสุดท้าย
อันมาให้เอ้ย
มา
พ่อสิเปลี่ยนชุดเลขตัวนั้นถิ่มบ่ได้เด้อฝันบ่ดี
เอา
ฝันเห็นแนวบ่แม่นไหม
โอ้
ฝันเห็นแนวบ่แม่นก็เลยสิเปลี่ยนถิ่มเบิดเลยบ่เอาบ่เอา
โอ
ฝันเห็นแน้วบ่ดีสิ่งฝันเห็นสิ่งปฏิกูลก็บ่
อ่ะ
บ่เขาเด้สิบอกให้
โอ้
มัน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 ชัดกับผิดปกติแล้วก็เลยฝันเห็นสิ่งปฏิกูล
โอ้โอ้โอ้พ่อเคยบอกมาอยู่ขั้นฝันบ่ดีกันจะได้บอกแจ้งได้แจ้งเตือน เอฟซี
เออ เออสิเปลี่ยนให้อย่างไวเลยล่ะบ่ซั่นบ่ได้
โอ้เกือบเกือบตัวนี่
ไม่เมื่อเช้าโทรไปเห็นบ่เบอร์
โอ
เมื่อ้เช้าสิโทรไปอยู่เด้เมื่อเช้า
เต้พ่อผมผมหัวจะเปิดเครื่อง
เออ เออโทรเข้าไปอยู่
<laughs> อ่ะ เต้ เอา
มันเป็นว่ามันฝันบ่ดีก็เลยสิโทรไปแจ้งเตือนว่าให้เฝ้าเอามาปล่อยออก
โอ้เอาเอา
YouTube ให้มันแล้วถ้าคุ้มนี่ว่านั่น
อ่าอ่าอ่าเอาเอาพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นจะเอาเข้าไป
ฟังดี
ลบถิ่มได้เด้อ
ครับผม
ฝันเห็นสิ่งปฏิกูลนี่บ่แม่นแล้ว
คือพ่อปล่อยตองวดมาบาดนี้พ่อมาฝันบ่ดีมันบอกความหมายนี่
แม่นชุดนั้นพอมันเสียงแล้วมันบ่แม่นมันฝันเห็นแนวสิ่งปฏิกูล
อ่า อ๋อพี่น้องเอ้ย
เจ้าเสียว่าฉันว่าสิเด้อ
อ่า
ผู้ใดก็สร้างคันเอาไปซื้อเจ้าสิเสียเงิน
อ่ะ
เพราะมันเป็นติดทั้งติดเลขเลขดับน้ำ
โอ้
ติดเลขดับเลขสามเลขแปดนั่นติดดับหมดเลย
อืม
อ่า บัดนี้มันก็มี
แสดงว่า
เดี๋ยวสูตรใหม่สูตรหลังสูตรเดิมสูตรเข้าสูตรเดิมให้วัน
ชุดนั่นคือ ล่างทิมหมดเลย
ล่างที่เหมือนเลยอย่าไปเอาเรื่องมันเป็นเลขตายเลขดับ
โอ
แต่ก็มาเสียงมือแล้วก็ฝันเห็นสิ่งปฏิกูลฝันเห็นบ่ดีแง่บ่ได้เงินไม่ก็น่าเสีย
้ ครับผม
มันถึงแต่ก็ว่าอยากให้เอาไปซื้อหรอกตัวนั้นมันมันบ่งามในตาผมนั่นไหม
อ่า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 คือไม่ชอบ
เออมันทั้งมันบ่บ่มักในห้อยงามในตาทั้งมันมาฝันบ่ดีนำไหม
แล้วก็ ครับผม
อ่า
อืม
งวดนี้มีเลขทาไอ้สามตัวอยู่สามคู่เด้อพี่น้อง เลขสามตัวอยู่สามชุด
โอ
เลขส้องตัวสามชุดชุดกันตัวหนึ่ง เออเลขล่างสามชุดตรงๆบ่ต้องกลับ
โอ้มีบนมีล่างด้วย
เออมีบนมีล่างน้ำกันผู้ใดยันลงล่างก็ดึงไปทั่วทีบก็ได้ดึงล่างดึงบนก็ได้แล้วแต่มา
อ่ะ
แต่ผมระบุให้เลยว่านี่เดี๋ยวนี้ล่างคือล่างบนคือบน
ครับผม
อ่า
อืม
เอฟ ซี เบิ่ง YouTube เบิ่งคลิปนี่ก็ ด่วนจีโรเด้อผู้ใดเห็นแล้วแล้ว
อ่ะ
ผู้ใดสงสัยจังใดก็จังโทรมาตอบมาถามอีกไหมรอบหนึ่งปล่อยสุดดีสุดสุดท้าย
อ่ะ ครับผม หืม
ไปสุดท้ายนี่นี่สุดนี้คือ
อ่ะ
เอาสุดนั้นไปเสี่ยงแล้วมันบ่มันมันมันบ่คือสิได้เงินมันคือเป็นแต่เสียเงินว่าฝันเห็นสิ่งปฏิกูลนี่มันบ่เป็นแนวดี
อ่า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  โอ้ก็บ่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นอ่าเสียเงินเสียทอง
มันซ้ำเติมโพดเนาะ
ครับผมครับผมเอาดีขึ้นกันพ่อ
เออ
อ่า
เออเอาบัดนี้ เอฟ ซี เตรียมจะฟังแต่เขียนไปพร้อมกันโลดเด้อ
โอ้
เขียนไปพร้อมกันเลยให้มหาเฮงเป็นคนเขียนใส่กระดาษอีกแผ่นใหม่เลย
อ่าอ่า ครับผม
ขึ้นกระดานใหม่เลยครับผม
อ่า
งานนี้
<laughs>
ผู้ใดเห็นแล้วสิสะอึก
อ่า
อ้าวเริ่มครับผม
อ่าพี่น้องฟังไปพร้อมกันครับผม
อ้าวสามตัวตัวแรกคือหกสองหก
โอ้ มาอีกบ่พ่อ
ว้ายมันสิผิดไปแล้วมันสิออกซะอย่างนั่น
โอ้
ถ้ามันมาถ้ามันมาในสูตรมันมาจังซี่ก็เอาจังซี่
ครับผม
อ้าวตัวที่สองสามตัวสี่ศูนย์สี่
โอ้
ตัวที่สามเลขสามตัวคือหนึ่งสี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
แม่นครับผมบาทจะนี่ผมจะว่างสองตัวให้เด้อคุมทั้งเด้อ
ครับผม
สองหก อ่า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เขียนท่านมาเนาะเนาะ
ครับผม
สองแปด
อืม
สองแปดนี้เอาปฏิไปทุกงวดต้องให้มีติดทุกงวดเลขมงคลด้วย
ครับผม
นะ ก็บาททำนี่ เน้นเน้นก็คือสี่หนึ่งสี่สามตัว
โอ้
วงกลมสีแดงทับไว้เลย
อืม
สองตัวคือสี่หนึ่ง กับสี่ศูนย์
อืม
นี่แหละครับผม
โอ้ ฉีกแนวเลยตัวดิพ่อ
เออเลขตัวนี้มันสีย้อนให้เขาเห็นอีกรอบหนึ่งดิ
อื
มันจะวกวกมาอีกรอบหนึ่งจนได้แล้วมันจะมาจนได้แล้วครับ
ม อืม
เอากลุ่มล่างครับสามคู่
โอ้ ให้ล่างพร้อม
ครับเดี๋ยวนี้ล่างคือล่างบนคือบนแต่ผู้ใดย่านมันขึ้นบนกับแก้ไปบนน้ำแก้ลงล่างน้ำก็ได้
ครับผม อ่า
มันเอาว่ายากดอกซื้อบนซื้อล่างก็ได้
ครับผม
เนาะ
อ่า
เป็นเป็นตาเป็นตาบ่ได้กลับเนาะเลขเลขล่างบ่ส่วนมากมันออกบ่กลับดิแต่มันออกคือออกตรงๆเลย
โอ้ของพ่อ อ่า ถ้ามาก็คือตรง
อ้าวตัวแรกคือ
ๆครับ
อ้าวฟังเด้อพี่น้องฟังใน YouTube เบิ่งใน YouTube ผู้ใดเปิดมาพอกับ
ครับ
ปากกาเขียนพร้อมรวด
อืม
จากปากผมโดยตรงเลยเดี๋ยวนี้คือเลขรางเก้าหนึ่ง
อืม
เขียนออกไป
ครับผมกำลังเขียนพ่อ
เก้าสอง
อืม ครับผม
เก้าสามตัวสุดท้าย
อืม ครับ
นี่นี่นี่ซ้ำนี่ครับนี่กลาง
โอ้
กลุ่มสองตัวสี่คู่ กลุ่มนี้เขาสิอยู่ข้างบน แต่
อืม
ผู้ใดอยากเอาลงล่างก็แกลงมาน้ำก็ได้บ่เป็นหยัง
อ่า
ลากลงมาบนล่างสองตัวนั่น
ครับ
พี่น้องเอ้ยฟังใน YouTube สามตัวว่าต้องไปขยายด้วยครับจะบอกไว้ก่อน
โอ้
ว่าต้องขยายครับ
คือ ครับ
เอามันตัวนั้นนะตรงๆโลดแต่ก็คูณเอา
โอ้
เป็นจังไรมันโหมันว่างวดนี่มันสิเขามันสิเขาหามหรือมันสิเขาเป๋าเที่ยวนี่
โอ้
แต่ว่าเลขมันสิหามนี่แหละว่าเว้าพื้นว่า
โอ้
ในความฝันในเดี๋ยวดุลพินิจเลขมันสิหามเด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขงวดนี้หามคัก
โอ้
หามคักๆเลขงวดนี้ยังจะเบิ่งงวด
อืม อ่ะ
บานสิว่าความฝันเลขลางให้ฟังเด้อพี่น้องบาน
ครับผม
ฝันว่าลงไปทงไหมหา ไปน้ำคันต่อคันแท้น้ำแก่คันแท้นะพี่น้อง
อ่ะ
ไอ้นี่เราไปเห็นอันหูหนึ่งเหมือนเหมือนเจียงไฟ จ้องเข้าไปมันเป็นหูตันบัน
โอ้ โอ้
พอตันเนี่ยผมก็เลยเอาเสียมขุดเข้าไป
ครับผม
ดังปึ้งก็คือพอปึ้งก็หูมันหูใหญ่กันเลย
อืม
ไม่เจียงแท้วะตกเข้าไปจะแล้วพี่น้องเออตกเข้าไป
ที่
มาดึงมือออกมากบติดมือออกมาสามตัวคุณบานเออมาท่านเนาะ
ปาดโท
เลยว่าอ้าวเป็นเป็นสิ่งกับเป็นไปนอกว่าสันบัดตอนนั้นคือจังบ่มีอีหยังอยู่ในหันบัดดึงมือกลับขึ้นออกมาคือกบติดงามมือออกมาสามตัวผุนบานนะ
โอ้
ตั้งดีๆเด้อปัญหาตัวนี้ ในความฝันมันเป็นจังซี่
อืม
เออนี่แหละผมจังว่าโอ้ย ในความฝันนี่ฝันว่ามันฝันหลายนอนหลายคิดหลายเด้อพี่น้อง
ครับ
เสียงเรียกซุ่มสามคูนี่แหละมันมามันมาเกี่ยวกันแล้ว
อื
อ่าในกลุ่มรางสามคูนี่แหละเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่แหละมาเกี่ยวแล้วมาเกี่ยวแล้ว
ม อืม ครับ
บานที่วงกลมเลขรางด้วยว่ะ
อ่ะ
ตัวเด่นคือสามเก้าสามเก้าสาม
โอ้
ตัวเด่นคือเก้าสามตัวรองคือเก้าสองเก้าหนึ่ง
อืม
นี่ละวงก็แค่นี้แล้ววงก็สองวงก็คู่เดียวจากข้างล่างเก้าสามตัวม้วนกับขีดเส้นใต้ไว้ตัวร่อง
อืม
ข้างบนกาสองตัวเลยสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับผม
วงกลมสองตัวเลย
อืม
บ่มีโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องนี่แหละคือโค้งสุดท้ายผมเปลี่ยนเลขทิมเบิดเลขกลุ่มนั่นยาซื้อเด็ดขาด
โอ้
ซื้อเลขครับครับ
อ่ะ
ผมมาพิจารณาเบิ่งแล้วบัดเอามาเสียงบัดโอ้ยไก่มือเลขสิออกคือเป็นสี่ฟันบ่ดีผมก็เลยถอยสิเลยตั้งให้
ครับ
ถอดถิ่มซะดีกว่าเลขซุ่มนั้นบ่เอามันเป็นเลขตาย หลักสิบน่ะมันตายหลักหน่วยมันบ่ตายบัด
อ่ะ
ก็เลยว่าเลขดับเนี่ยมันติดมานำเดี๋ยวมันบ่ออกดิ
อืม
หรือผู้ใดเสียเอาซื้อก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเบิ่งใน
อ่ะ
YouTube แล้วคลิปมาก็เอาไป
เดี๋ยวจะสิพิจารณาแล้วพอเนาะ
เออแล้วแต่สิพิจารณาเอา
อ
แต่ผืมมาเน้นชุดที่มาเน้นให้เด่นชุดนี้
ม อ่ะ อืม
ฟันธงสีแดงเลยสี่หนึ่งกับเก้าสามนี่ เออฟันธงสีแดงเลยเลขตัวนี้มัน มันงามเสียเหลือเกิน
ครับผม
แล้วก็มีส่วนสีสีเขาน้ำ
โอ้
มีส่วนจะเขาน้ำมันจะออกสามหรือมันจะออกเอาสี่ไว้ลัก ร้อยลักสิบกับโมโหแล้วแต่หันผมมักเลขหามงวดนี่
ครับผมส่วนตัวของพ่อเต้ ผู้เจ้าผู้
เออส่วนตัวผมเนี่ยผมมักเลขหาม
ผู้เจ้าของสูตร
เออเพราะว่าเลขคำนวณออกมามันติดเลขหามบอกว่าน้ำเหมือนก็เลยว่ามันต้องเป็นเลขหามงวดนี่
ครับผม
อ่ามันก็
อ
บื่มีหลายดอกมหาแห่งเอฟมินเลยมันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับตามสูตรตามบาเขาเนาะ
ม อ๋อครับผม
นอกจากสิไปลื่นสูตรก็ว่าได้ลื่นสูตรสองงวดข้อพับทั้งสองงวดแล้ว
อ๋อ
<laughs> ลื่นสูตรสองงวดข้อพับเลยครับ
อ่า โอ้
ไอ้ก็ไอ้ก็ทอแปดพับข้อเลยดิ
อ่า อ่าเอา
เอาไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งใน YouTube ก็ได้พิจารณาเอาก้อนสิซื้อสิเรียนก็ได้
อ่าเฮงเฮง
ตั้งใจให้มันขาดก้อนสิลงทุน
อืม อืม
ก็แต่ตัวผมบ่วงกลมให้ก็ตัวขีดเส้นใต้ก็ อ่อนๆ
ครับผม
ตัววงกลมสีแดงสองตัวก็ มัดที่หนักๆนี่จังน้อย
อ่า
อ่าสามตัวที่ผมวงกลมให้ ที่หามหนึ่งกับที่หามศูนย์นั่นก็ เอากาว่าหันได้ทุนขึ้นสองงวดที่เสียไปนั่น
อืม
แค่นั้นละ
ครับผม
เกมนี้ผมว่ามันจะออกตัวเก่านี่นั่น
อืม อืม
ในสูตรมันมาแนวนี้
ครับผม
มันมาส้นเลขตัวเก่าอีก
ครับ
ใน YouTube เอฟ ซี ที่เบิ่งจะว่าเลขตัวเก่ามันสิโง่มาออกได้บ่ว้ายมันออกได้เบิดทุกอย่างเด้อครับเด้อ
อื
แม่นบ่หมาย
ม ครับผมออกได้ทุกตัวครับผม
เออมันมาได้เบิดเด้อแต่คนตัดก็คือลูกทุกวันของหมู่เฮานี่ห้วย
อืม อ่า
ตัดถือตัวมันออกเลยได้สี่ศูนย์สี่นั่น
อ่าครับผม อืม
บัดนี้ที่ว่าอันนี้ให้ฟังเด้อบัดนี้
ครับ ครับว่าไหนพ่อ
ให้สังเกตว่าเลขหกสองตัวเด้อบัดพี่น้องเอ้ยสังเกตดีๆ
ฮะ มันเป็นจังได
เออ มัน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 เป็นไปได้ที่กันในสไลด์
อ่า
บ่ผมบ่บอกเลยนะแต่ก็หูอยู่หรอกเอฟซีมันก็สิหูอยู่หรอกเลขของสองตัวมันตัวนี้ที่หยัง
อ่า เออก็คือ
แต่มีคำนี่แหละครับ
ก็คืออยู่ในนี้คือเก่า
อยู่ในนี่คือเขา
ครับผม
เอาหัวมันขึ้นเท่านั้นแหละเอาหางมันล้งมันก็มีแค่นั้นแหละครับผม
โอ อ่าอ่าอ่า อย่าลืมปิ่นพี่น้องเอ่อสมสายาเพิ่นเซียนฟ้าปี้น
เออซุ่ม เออซุ่มมันนั่นก็ว่าต้องไปปีนมันหรอกครับว่าต้องขยาย
อ่า
เออ
อืม
สองตัวสีวงกลมน่ะสามคู่สีวงกลมกลมน่ะก็ต้องไปขยายเอาตรงนี้เลยจะตรงตรงเลย
อ่า อ่าครับผม
แต่ตะคูนเอา
ฟังครับ อืม
อ่านี่จำนี่ละมาให้แอดมินมันก็สุด
อ่า
จัดบัตรวีซ่าวัน
อ่า โอ้
สุด ห้อยใครมันออกสูตรนี่
เป็นไรพ่อ
เรื่อยทั่วประเทศแล้ว
ที่
เออออกสูตรนี่ข้างๆหลักม้วนนี่มันต้องออกว่า
อ๋อ ครับ
เพราะว่าขยันขย่ออะไรบางหลายสูตรแต่มาประกบกันแต่มันเตะมันมาส้นกันไปเบิดเอาหมดนะ
อืม อืม ครับผม
ส้นกันไปเบิดมันติดกันสุโตสุโตเอาหมดหมด
อ่า
นี่รู้ว่าสนุก
ครับ
อ่า นี่จะแปลแต่ความฝันเล็กลางเดี๋ยวให้ฟัง บนบ่แปลให้ฟังดอก
จับกบวะติพ่อ
นะ
มือจับกบได้หู้ติ
เออตกกับไปในหูเดี๋ยวมันดึงออกมากบเสือกติดมือออกมาสามตัวผมมันเข้าในงามมือได้
โอ้
ดึงออกมามันตัวน้อยได้วัน
ครับ
หูนี่น้อยนี่คือออกมาได้ว่าซั่นเนาะ
โอ้
ก็เลยว่าเออเออเออตัวนี้มันสิเป็นเหล็กลางตัวเขาตกลงไปต่ำได้แม่นบ่ล่ะ
อื ม ครับผมครับผม
เขาบ่ได้เอาบ่ได้ตกหูอยู่ทั้งเฮือนทั้งท่านนะครับตกอยู่ตาราง
โอ้ เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
พอเขาไปออกไปนายไปหน้าได้สินะ